สเบลน้องกีตาร์และทีมงานต้อนรับต้าห์อู๋กับออฟโรดด้วยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี
นี่
เด็กเด็กตายเด็กหาดใหญ่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ส่วนเคยเป็นเพื่อนกับเด็กหาดใหญ่ครับ
เป็นคนใต้
ครับคือตอนนี้ทองหล่นเต็มเลยครับ
ทำไมฮะ
ทองแดงหล่นเต็มเลยครับ
ไม่จริงฮะไม่จริงคือต้องขอเล่านิดนึง
ทำไม
ระหว่างที่เขานั่งในรถ เขาเรียกพี่บ้าวพี่บ้าวที่ไหนดีเขาคุยกับคนขับรถแบบโอ้พื้นบ้านพื้นเมืองเลยแหละ
เหรอ เอ้ยเหรอ
ภาษาถิ่นเขาคืออ่ะไม่เชื่อลองคุยดู
ลองที่ลอง
ถามที่สบายดีไหม
สบายดีไหม
กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง
กินข้าวเดี๋ยวไหม
ดีใจไหมที่ได้มาเจอพวกเราวันนี้
โอ้ดีใจมากจริงโอ้ไม่เอาดีกว่าเขินเอาจริงผมเขินผมไม่ค่อยไม่กล้าพูดเขิน
เดี๋ยววันนี้ต้าห์อู๋ก็มาในฐานะของนักแสดงด้วยออฟโรดก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ที่สำคัญเดี๋ยวมีโชว์พิเศษด้วย
ครับ
นะขอบคุณมากๆทุกคนที่อยู่บนเวทีตรงนี้อยากได้ภาพรวมกันสักภาพหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอ background เป็นจอเวทีจอของเวทีตรงนี้ก่อนนะฮะ
ได้ครับ
โอเคกล้องไหนฮะ กล้องนู้น ฮะด้านบนก็มาเหรอสวัสดีครับเย้
อันไหนอ่ะ
เดี๋ยวขอกล้องด้านหน้าเวทีก่อนนะฮะทางด้านนี้ เห็นไหมผมหลบให้นะฮะเดินถอยหลังนิดนึงครับเดินโอเค มุมนี้ผมเนียนอยู่ด้วยเลย กล้องพี่โตโต้ทางด้านนู้นนะฮะ ขอบคุณมากครับ เย้ ไม่เฮียใช่ไหม
เย้
และขออีกหนึ่งรูปเราอยากให้ทุกคนอยู่ในเฟรมด้วยเราหันหลังดีไหม
ได้ครับ
เราจะยิงลงไปนะเพราะฉะนั้นแล้วด้านหลังเห็นหมดนะครับโบกไม้โบกมือชูไม้ชูมือได้เลยนะฮะ เดี๋ยวต้าห์อู๋เอารถไป center ปึ๊บเหยียบได้ไหม ประมาณนี้ ขอถอยหลัง1 ก้าวฮะโอเค ประมาณนี้ ได้หมดได้หมด ย้ำนะฮะว่า โอ้เลยเหรอ
น้องกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
ครับกระดูกกระเดี่ยวนะฮะ โอเค ย้ำนะว่าฝากทุกๆผลงานของศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครนะครับรายการวาไรตี้นะครับรายการแข่งขันประกวดร้องเพลงนะครับรวมถึงข่าวจากช่องวัน 31 ด้วยนะฮะ วันนี้ต้องบอกจริงว่าชาวสุราษฎร์น่ารักมากๆบางคนไม่ได้อยู่สุราษฎร์เดินทางมาจากที่อื่นด้วยโอ้ขอบคุณมากๆดีใจแทนศิลปินทุกๆคนนะครับ เชียมชอดมีวิดีโอไหม วิดีโอด้วยเอาวิดีโอข้างหลังเราจะเฮดังๆเราจะพูดว่าช่องวัน31เย่ดีไหมฮะ แล้วแบบโบกมือยาวๆเลยนะพวกคุณช่วยผมด้วยนะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วช่องวัน31
เย้
ได้ไหมดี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 มา
ดังอีกดังอีกดังอีกเลย
เอาสิเอาสิ ขออีกหนึ่งกล้องครับมือถือ ติดแฮชแท็กให้พวกเราด้วย
เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วยครับ
โอ้รัวซะด้วยรัวซะด้วย ขอบคุณมากครับลุกขึ้นมาก่อน ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งฮะแล้ววันนี้ต้าห์อู๋กับออโร่ก็มาเท่านี้กลับบ้านได้เลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
แซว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 
เราเขาแยกกันด้วยเนาะแล้ว
เอ๊ะ
คุณเฮเหรอ
สมอง
วันนี้ขอบคุณมากๆที่หลายๆคนแวะเวียนมาเจอกับศิลปินที่คุณชื่นชอบผมฝากติดตามผลงานของทุกคนด้วยจริงเปล่า พูดว่าอะไรนะ แหมไม่รู้ไม่ได้พูดฝากติดตามทุกๆคนด้วยไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์นะฮะก็คือรักไม่รู้ภาษา
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ด้วยเพลงชิงทุนสาวสวยคนนั้น
ครับ
102แล้ว102สมัยแล้วนะฮะ
โอ้
ยิงยาวไปกี่สมัยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะฮะ
400ฮะ
400ไหม พี่โอ๊คโรสพี่ต้าอู่ต้องช่วยเชียร์ด้วยนะ
ได้ครับ
โอเค
ขอ 5% ได้ไหมฮะ
เดี๋ยว 5% ได้ไหมพี่ต้าเธอบอกถ้าหนูได้ถึงนั้นก็เอาไปเลยค่ะ
แซวพี่อู๋ก็เป็นมิตรเสมอมาอยู่แล้ว
เป็นมิตรมิจฉาชีพ ข้างล่างรู้ดีข้างล่างรู้ดีว่าปรบมือให้กับทุกๆคนบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยแต่ผมขอล้างตัวสองคนที่เพิ่งมาถึงก่อนได้ไหม
ครับ
ต้าอู่กับออฟโรดครับ
ครับ
ครับ
พวกคุณ มาหลังจากเพื่อนๆคุณจะมาแค่แบบโปรโมทละครไม่ได้
ครับ อ่า
คุณมีอะไรมาฝากแฟนๆไหมวันนี้
ก็เตรียมอะไรมาบ้างนะฮะอ๋อ
เฮ้ยล้วงด้วยล้วงด้วย
ไม่มีก็มีความสุขมามอบให้แล้วกันครับ
โอเค
เมื่อกี้ที่จะควักมาก็คือนี้ฮะ
ได้ พวกเราต้องหลบแล้วว่ะพวกเราต้องหลบแล้วต้องให้ซีนเขาแล้วถ้างั้นผมฝากเวทีนี้ให้คุณทั้งสองคน
ครับ
ต้าอู่กับออฟโรดคร
ได้ครับ
คัรับ
บ
ครับ ไปไหนอะ จะไปไหนอะ เอา ก็ทักทายก่อนละกันทักทายก่อน
ครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวพี่พูดตามสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พอเถอะ
ทำไมอ่ะ
เขิน
สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มีโชว์มาด้วย
ใช่ครับผม
ครับร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับเดี๋ยว ตื่นเต้นมากเลย สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
อ่า สวัสดีครับผมโอรสนะครับผม ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ต่างจังหวัดครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันที่แบบได้มาสุราษฎร์แล้วก็ได้กลับแบบกลับใต้นะครับ
ครั้งแรกๆเหมือนกัน
คนใต้เขาแบบเมื่อเช้าคุยกับนายหัวรถนะครับผมเขาพาไปกิน ไปกินติ่มซำอร่อยมากเลยครับ ของดีแบบสุราษฎร์จริงๆนะครับผมเขาบอกว่าหอยที่นี่อร่อยมาก
ใช่
แล้วเขาก็เปิดรูปหอยให้ดูแบบใหญ่เท่าฝ่ามือของจริงของดีจริงใช่ไหมสุราษฎร์
เขา บอกมีให้เลือกเลย
อ่า
จริงๆถ้าอยู่ได้อีกสักวันสองวันนะจะไปต่อไว้เดี๋ยวพากลับมาเที่ยว
จริง ได้
อยากให้มาอีกไหมครับ
เมืองก็สวยคนก็สวยครับผม
อีเวนต์
เออ อ่ะ
สวยจริงที่ไม่เที่ยง
สวยจริงที่ไม่เที่ยง
ผมเตรียมเพลงใต้มาร้องเลยนะ
เพลงอะไร
เสียงโลโก้
หัวโจ๊กมันริ
จบ
จบริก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 
จบจบปิ๊กกุริกอีกแล้ว ไม่ใช่ฮะเดี๋ยววันนี้เรามีโชว์พิเศษมาพร้อมหรือยังครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะ
มาเจอกัน
สวัสดีครับ ยังไม่ร้องเลยครับ ช่วยร้องด้วยนะครับ ช่วยร้องหน่อย รู้นะไม่ควรจะทำอย่างนี้ ขออีกรอบด้วยครับมันตื่นเต้นมากเลยครับผมไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน มันเขินแล้วมันไม่ใช่แบบเอ้ย ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวช่วยกันร้องอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ช่วยร้องด้วยนะฮะ ดูนะ ดูนะไม่ควรจะทำอย่างนี้ไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่า ดูนะว่ามันไม่ดีเท่าไรที่คอยเอาแต่คิดถึงเธอ รู้นะรู้ดีทุกอย่างแต่มันก็ทำยากเกินมาผิดศีลข้อสามถามว่ากลัวไหมบอกเลยตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันสมองมันรู้มันคิดอยู่นะแต่หัวใจยังไม่ฟังกลับตัวกลับใจแน่นอนสัญญาแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก็ขอตามใจตัวเองสักวัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ คอยรักเธอ คือเรื่องจริงที่เราต้องเจอ ช่วยลืมไปก่อนได้ไหมในเวลานี้ ขอทำตามหัวใจ ปล่อยไปตามความรู้สึกข้างใน พรุ่งนี้ค่อยบอกหัวใจให้หยุดรักเธอ พรุ่งนี้ค่อยหยุดติ่งเธอไหนใครแอบไปติ่งคนอื่นบ้างฮะ พรุ่งนี้ค่อยหยุดรักเธอ เนี่ยขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ อันจะเป็นเรื่องมันดีอยู่พอประมาณชอบทำบุญแบบทานไม่เคยต้องการจะทำร้ายใครขอสักครั้งให้ฉันได้ลองทำตามหัวใจที่ฉันจะวันหนึ่งให้จำเอาไว้ว่าผิดศีลข้อสามถามว่ากลัวไหมบอกเลยตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันสมองมันรู้มันคิดอยู่นะแต่หัวใจยังไม่ฟังกลับตัวกลับใจแน่นอนสัญญาแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก็ขอตามใจตัวเองสักวันตั้งแต่พรุ่งนี้ คอยรักเธอ คือเรื่องจริงที่เราต้องเจอ ฉันลืมไปก่อนได้ไหมในเวลานี้ ขอทำตามหัวใจ ปล่อยไปตามความรู้สึกข้างใน พรุ่งนี้ค่อยบอกหัวใจให้หยุดรักเธอ หยุดรักเธอ ในเวลานี้ ขอทำตามหัวใจ ปล่อยไปตามความรู้สึกข้างใน พรุ่งนี้ค่อยบอกหัวใจให้รักเธอ พรุ่งนี้ค่อยหยุดรักเธอ พรุ่งนี้ค่อยหยุดรักเธอ ใครหยุดรักเธอ วันนี้ก็ยังรักเธอทุกวันนะครับ มอบให้กับออฟโรดครับขอเสียงตบมือให้ออฟโรดด้วยนะ
หยุดหยุดเลย หยุดไม่ได้เลย
เอ้ย
เอออ่ะเมื่อกี้เขาร้องเพลงซึ้งๆช้าๆไปแล้ว ผมก็จะแบบมาร้องเพลงช้าๆได้ยังไงใช่ไหมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงเร็วๆ แล้วก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเพลงหนึ่งแล้วก็เพลงนี้ไปโชว์ที่จีนมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย นะครับผม ทุกคนคิดว่าทุกคนที่นี่น่าจะร้องได้กับเพลงคู่กัดนะครับผมพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องได้นะครับ เฮ้ เฮ้ ดินกับไฟพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโครงโผล่ลงมาก็ต้องนกเอี้ยง อ่อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟเธอไกลกันได้ก็ดี สู้กันทุกที เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโครงโผล่ลงมาก่อตรงนกเอี้ยง อ่อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกันขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับ หัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ตกลงไหมครับ
โอ้ ตกลงไหมฮะ โหวันนี้คนเยอะสะใจเราเหมือนกันนะ
เออ
เดี๋ยวเพลงสุดท้ายแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาร้องกันสองคนก็ไม่ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวเราขออัญเชิญร้านพนักงานร้านเสี่ยวไทยอย่างขึ้นมาด้วยนะครับ
พนักงานร้านเสี่ยวไทยอย่าง
ขอแนะนำแล้วกันจริงๆเรากำลังจะมีซีรีส์
ใช่ครับผม
ชื่อเรื่องว่า
รัก
เรื่องว่าอะไรนะ ออนทางช่องวัน31พ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องหน่อยฝากดูซีรีส์เรายังไง
ครับผม โอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับมาดูนะครับผมซีรีส์ของพวกเรานะครับผมที่กำลังจะออนในเดือนนี้แล้วครับวันที่เท่าไหร่นะครับ ทางช่องอะไร เกาะจอได้เลยนะครับผมนะครับ
เดี๋ยวเรามีเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
มาฝาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะร้องเป็นแค่ท่อนฮุกให้ฟัง
รักไม่รู้ภาษาอะไรไม่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
เดี๋ยวฝากฟังด้วยนะครับเพราะว่าเพลงมันเพราะมากนะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันสองคนเราจะมีเพื่อนๆแล้วก็มีทุกๆคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม
ขอเสียงตบมือเชิญพนักงานร้านเสี่ยวทุกอย่างขึ้นมาหน่อยนะ สวัสดีฮะนี่แท็ก ครับนี่ใครนะอ๋อพอใจ เธอ นี่แล้วก็มีน้องเชียร์แล้วก็มีคนที่คอยตามจีบน้องเชียร์อยู่ข้างๆ ไม่รู้แหละ อ่ะพร้อมไหม
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวเพลงนี้เราจะแบบว่า ตีลังกาขึ้นไปร้องข้างบนเหมือนกัน
จริงเดี๋ยวจะสปริงตัวกระโดดขึ้นไปถึงชั้น3นะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยพร้อมไหมฮะ ร้องเพลงไปด้วยกันนะฮะ
ดังฮิตดังฮิตนะดังฮิตนะพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยนะครับผมเย้
ช่วยกันร้องเพลงนี้ไปด้วยกันกับพวกเรานะฮะ
มีใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความสุขแตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉัน
ได้นะ เธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ให้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ไปทุกคน มีความหมายมากมายจริงๆเดินไปทักทายบ้าง สวัสดีครับ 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 พยายามที่ทำเพื่อเธอ ต่อไป แค่เพียงรอยยิ้มที่เธอส่งมา ก็ชื่นใจ เราจะลองมาพรุ่งนี้เธอจะก็ตกลงว่าไง ก็จะคุ้มค่ามากมายแต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ให้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆมาดูมือหน่อยป่ะ ที่ได้รัก อาจจะพัก แต่ก็ยิ้มได้เลยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็ได้ และไม่อยากไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองไม่อยากไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ให้เข้าใจ ทุกที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เลยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงน้องบ้าน้องร้องไห้ทำไม โอ้โห
มันเป็นผันพื้นนี่ใครทำอะไรนี่
โอ้
ใครทำอะไรน้องดาวนี่ ใส่ผันพื้นมันเป็นผันพื้น
อยากได้เสื้อ
พี่ครับเอามาเลย
พี่ขอเสื้อมีเสื้อสักตัวไหม
มาเดี๋ยวผม ขอเสื้อหน่อยครับ
อ่ะ
ขอปากกาหน่อยครับ
โอ้
เอาไปเลยไม่ใช่
อันนี้ เซ็นให้สองตัวเลยอ่ะ
ไม่มีคนร้องไห้เพิ่มอีกนะรู้ยัง
เดี๋ยว
มีคนร้องไห้เพิ่มแล้ว
เอามีคนร้องไห้
น้องดาว
มีคนร้องไห้เพิ่มแล้ว
น้องว้าว ไม่ร้องนะครับ จริงเหรอครับ ไม่ร้องนะ
เฮ้ย ทางนู้นมีคนร้องไห้
เอาตาย เอา
เออร้องแล้ว
ให้น้องก่อนนะครับ
ผมเห็นนะเมื่อกี้ อย่างเงี้ยอย่านะอย่านะ
ไม่ หาวก็หันไปหาว สนุกไหมฮะ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางช่องวันนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับที่มีทำให้เกิดตลาดนัดวันสร้างสุขและทำให้พวกเราได้มาเจอแฟนคลับที่น่ารักของเราทุกคนตรงนี้นะฮะ
ครับถอยมาหน่อย ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ก็ดีใจนะแบบว่านานๆจะได้มาไกลขนาดนี้แล้วนี่ก็เป็นการที่มาใต้แบบไม่กี่ครั้งในชีวิต
ไม่กี่ครั้งในชีวิตแล้วเมื่อเช้า
เดี๋ยวคงได้มาบ่อยๆ
ต้องมาบ่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ต้องขอบคุณงานมากๆเลยที่ทำให้เราได้ไปกินของอร่อยของดีเมืองสุราษฎร์นะครับผมร้อยแรงนี้
ครับ
ถ้ามีโอกาสข้างหน้าอีกเดี๋ยวจะแบบคุยกับนายหัวรถตู้ไปแล้วว่า ต้องไปกินในนี้ต้องไปกินหอยใช่ไหมหอยนี่เท่าฝ่ามือของดีใช่ไหม ในคำขวัญสุราษฎร์ว่าไงบ้างครับ อ๋อ
อ๋อ
แหล่งธรรมะนะเราต้องไปไหว้พระด้วยโอเค่
ใช
ครับผมอ่ะแต่ว่าวันนี้ครับบอกเลยว่าพี่ๆน้องๆชาวสุราษฎร์นี่คือ
น่ารัก
น่ารักมากๆเลยครับตบมือให้ทุกคนหน่อยครับ
ครับ
นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ on ทางช่องวัน 31 นะวันที่ 19 นี้ on EP แรกแล้ว
ครับ
ไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในร้านเสี่ยวไทหยางและก็ร้านเสี่ยวไทหยางมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับผม
นะครับโอเคไหมครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะครับทั้ง 6 คนด้วยก็เดี๋ยวจะมีผลงานต่อๆไปด้วยนะครับก็ฝากติดตามได้นะทาง Instagram นะครับหรือว่าเข้าไปทาง One Connection ก็ได้
ครับ
One Connection เนี่ยมีตารางงานของทุกคนเลยแล้วก็ฝากวัน 31 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับผมโอเค อ่ะ
แอปที่สำคัญ
ถ้าอยากดูออนไลน์ดูได้ทางไหน
เราดูออนไลน์ได้ที่ไหน
แอป oneD ครับ
แอป oneD
พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆฮะ
แอป oneD
แอป oneD นะแอป oneD ขอบคุณนะ
โอเค โอเค
โอเคขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
ับ
ขอบคุณครั
ับ
บ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ทั้งสองทั้งสามขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับ
ับ
โอ้โหจุใจมากเต็มอิ่มมาก
อุ้ย จริง
ขอบคุณทุกคนบนเวทีเลยเพราะนี่คือนักแสดงจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาทุกๆคนไม่ว่าคุณจะเชียร์คู่ไหนคนไหนเป็นพิเศษอย่าลืมติดตามด้วยย้ำวันอีกทีวันแรกตอนแรกคือ
19
19
19 สิงหาคมฝากไว้ด้วยเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึงกับทีมนักแสดงทุกคน
สิงหาคมครับผม ครับ
ขอบคุณมากฮะต้าห์อู๋ ออฟโรดน้องเฟย์น้องโอมนะฮะน้องเงินแล้วก็น้องแซมด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหมีพวงมาลัยด้วย
ขอบคุณครับอันนี้ของเดี๋ยวสามารถฝากพี่ชายไว้ได้นะฮะ
ทางด้านซ้ายเวทีได้เลยนะครับขอบคุณมาก
โอ้มี ยาดมด้วยขอบคุณมากนะครับ
ไป
ของตัวเอง
เอาของตัวเอง
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับออฟโรดต้าห์อู๋
ขอบคุณนะครับ
happy ไหมฮะ
ใครที่มาจากต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับให้พี่ชายนะครับขอโทษด้วยนะฮะ
โอ้โห นี่
บ๊ายบาย
เป็นห่วงเป็นใยกันเสมอจริงๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
รับบานดีๆนะครับ
ระวังเบียดกันนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณมากๆ happy ไหมฮะ